ใช่ป่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ้ยหาคนใหม่นี่ไลฟ์แล้วนะเว้ยมา
มา
อ้าว
พูดตรงนี้ใหม่ดิ
เปิด
เรียบร้อยไลฟ์มีหลักฐานด้วย
มาพูดตรงนี้ใหม่ดิ ใครหาคนใหม่มาพูดตรงนี้
มาค่ะลูกค้าต่อจ้า
รอบหน้าแล้ว
กางเกงคอตตอน
กางเกงคอตตอนหญิงพี่จ๋าตัวนี้นะคะลูกค้า พี่ๆคนใต้ชอบมาก พี่ๆคนใต้สั่งเยอะมากนะคะพี่ๆแบบ สามจังหวัดสั่งเยอะมากรุ่นนี้ น้องเป็นของผู้หญิง น้องเป็นของผู้หญิงนะคะไม่ใช่ผู้ชายนะตัวนี้ สามพัน ซื้อสองรถ สามร้อยบาทนะคะใส่ทำงานได้ใส่เที่ยวได้
สามพันบาทค่ะลูกค้ารีวิวเหลือสองแปดจ้า
บอสด้วยขึ้นขึ้นในนี้ให้พี่ด้วยนะ น้องเป็นของผู้หญิงนะลูกค้าไม่ใช่ของผู้ชายนะเดี๋ยวจะสับสนนะคะเพราะเป้าเขาจะช่วงเป้าเขาจะตื้นกว่านะคะของผู้หญิงลูกค้า
ค่ะตีลังกา
สนไหม ทรงสวย รัสเซีย อันนี้เป็นสม็อกหลังหนูลูกค้าจะเห็นตัวเล็กนะเขาตีแบบสม็อกให้
อันนี้ของยูนิโค
สวยใช้ได้ไหมอ่ะ ขายดีรุ่นนี้ขายดีเอาไหม เอาไหม อย่างเงี้ย ผู้หญิงใส่นะคะลูกค้าเท่ๆทุกคนรู้ จำนวนจำนวนเท่าไหร่พี่โตมีไหมคะ Lady Cotton Pants ญี่ปุ่น จำไม่ได้แต่รู้ว่าพี่ๆคนใต้ใส่ขายเยอะเอออะไรวะชอบเยอะมากเพราะว่ามันมันรุ่นนี้มันติดคาโก้ให้พี่เล่นด้วย มีไหมเขียนนะ จำจำนวนไม่ได้เอาเลยไหม เอาเลยไหม
นี่จ้า
วิส
เฮ้ยสวยอยู่นะเนี่ยลูกค้า อยู่ว่าไป
เขียนไหมมีปะ เดี๋ยวต้องเขียนให้พี่ได้ละ แยกฝั่งให้แม่ได้แล้วเนี่ยดูไม่รู้เรื่องเลย
นี่ เฮ้ยเดี๋ยวหนูเอากระดาษออกมาให้
เออ
นี่อยู่ในห้อง
กางเกงผู้หญิงนะคะลูกค้าสม็อกหลัง
อุ้ยสวยมากแบบเท่ๆอ่ะลูกค้า สวยนะเนี่ย
ใส่เท่ๆ
ร้อยนิด
แต่ไม่รู้ว่าทำไมพี่ๆคนใต้ชอบ
ตอนนี้หนูใส่เป็นตัว
ประมาณร้อยยี่สิบมั้ง
Uniqlo ด้วยลูกค้า
ประมาณร้อยยี่สิบหรอใช่ที่ไหนอ่ะ มันไม่ใช่ของผู้ชายนะ เนี่ยลูกค้าติดทรงแบบเนี้ย
มาดู
พี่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 ชอบมาก ติดแบบ boy boy ทรงแบบ boy boy เหรอเรียกทรงอะไรวะ
เป็นแบบเท่ๆคัตเตอร์
อันนี้เอาไว้ใส่อะไรนะพี่โต้ง ได้ปะ
สว่าน
คัตเตอร์
สวยนะเนี่ยลูกค้าจ๋า
Uniqlo ป้ายเล็กค่ะ ทรงสวยทรงสวยผู้หญิงใส่ค่ะทรงสวย ดูจากเป้าก็รู้ลูกค้าถ้าของผู้ชายเป้าจะยาวกว่านี้นะ
นี่ค่ะ
แต่คือพวกนี้ก็คือทรงทรงเอวสูงอยู่แล้วแหละไม่มันไม่ใช่เอว
ลูกค้าอยากได้จำนวนเยอะแจ้งได้นะคะ ลูกนี้ราคา สามพัน บาทเนาะลูกค้าลูกรีวิวเหลือ สองแปดเนาะแต่ว่าถ้าซื้อสองลูกเราลดอีกสามร้อยบาทนะคะ อยากได้จำนวนเยอะแจ้งแอดมินได้เลยจ้า
ใช่ อยากได้อะไรคุยกับแอดมินคนสวย บอกแอดมินคนสวยปุ๊บรีบตอบปั๊บเลย ลูกค้าไม่เชื่อลอง
ไหน
ไม่เชื่อลูกค้าลองได้เลย
หรอ
เออ
อุ้ยลืมดูอ่ะขอโทษนะ
Uniqlo บางทีมันมีป้ายเล็กป้ายใหญ่ ลูกค้าดูทรงไปก่อนแบรนด์ช่างมัน
มีอยู่แล้วไม่ต้องห่วงญี่ปุ่นอ่ะลูกค้าตัวที่หนูใส่ก็ Uniqlo
เขียวขี้ม้าพี่เชอรินไปไหน เขียวขี้ม้าพี่มาแล้วพี่เชอริน
ช็อป แวร์ ก็วีอ่ะเออช่างมันเถอะลูกค้า
แต่ถ้าเกิด Uniqlo เสียงดังไหม
ใช่เสียงดังเลย
เสียงดัง
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขายดีนะ
ตรงกลางไม่ตรงกลาง
ถ้าเกิด Uniqlo เสียงดังเลยเขาบอก ลูกค้ามารับสินค้าที่หน้าร้านได้นะคะลูกค้าของเราเข้าออกทั้งวันเลยนะคะเข้าออกทั้งวัน
หูยสีขาวสวยมาก
มาได้เราปิดทุ่มหนึ่งเนาะ
พี่ดูดิ ดูดีอ่ะ
บางคนเลิกงานห้าโมงพี่ขา welcome welcome มาก่อนแล้วเราปิดทุ่มหนึ่งนะคะ ทันก็มาได้เลยนะคะเผื่อบางคนแบบว่า ขายนอกเวลาเนาะ
เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่
นี่มันน่าจะแบรนด์ไหมแม่ปะหอมมากเลยว่ะ
เออ
นี่ก็อยู่นี้ลูก
ใช่หอม
แต่ไม่รู้อะไรแต่เห็นเขียนแค่อย่างเงี้ยโตเกียว
Uniqlo Women สวยอ่ะ
บางทีขามันโตนะแม่ต้องสะบัดนิดนึง
ลูกค้าจ๋า
หยิบมาแรกๆค่ะรีบ
F หน่อยค่ะลูกค้าหนูจะ F ตัวที่หนูใส่อยู่ตอนนี้
ไอ้รุ่นเนี้ยขายโคตรดี
เพราะว่าเป๊ะมากเลย
อยู่ดีๆก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบ
วี ย
ฮิตูมากๆเนี่ยมีติดคาโก้มาอีกละ อยู่ดีๆก็ฮิตมาเฉยเลยรุ่นเนี้ย เนี่ยแม่ดูดิสวยมาก อย่าคาดหวังสีสันนะกางเกงแบบนี้ก็คือสีแบบคุมโทนค่ะ โนชิโน่ชิแน่อะไรก็มี
โอฟูล
เนี่ยดูแล้วไม่รีดแล้วขาเป็นอย่างเงี้ยขาความประมาณนี้นะกระบอก
โอชิโน่ สวยมาก
นี่ขากระบอกอะ
ลูกค้าเอาไปรีดอ่ะขึ้นราวคือหนูบอกเลยว่าขายได้แน่นอนลูกค้าเพราะว่าเป็นสีโทนสุภาพเนาะไม่ว่าจะใส่ทำงานไปเที่ยว
Uniqlo โทนเยอะมาก ใช่
ไปงานบวชงานแต่งทุกอย่างลูกค้าได้หมดเลยเนี่ยใคร ที่แบบว่าเป็นผู้หญิงสไตล์เท่ๆนะคะ
ได้หมด
หรือว่าจริงๆแล้วอ่ะลูกค้าถ้าแบบของผู้ชายอ่ะ
ใช่เท่ๆคูล
ผู้ชายเอวเล็กตัวเล็กก็คือใส่แบบนี้ได้เหมือนกันนะ
ๆเนี่ยทรงแบบบอยๆเขาใส่กันลูกค้าเท่มาก
ใครที่แบบเป็นแนวแบบ
ชอบ
กางเกงแบบสาวกางเกงยีนอ่ะ กางเกงแบบพวกกางเกงอ่ะเนาะลูกค้า สวยมาก
เป็นอีกหนึ่ง item ที่ตอนนี้คือมาแรงแซงทางโค้งมาก พี่ๆค่ะแซงทางโค้งมากๆเลยสำหรับกางเกงรุ่นนี้นะคะดู
cotton
น้องเป็น cotton ล้วนนะคะ ใครอยากได้สแล็กเรามีอีก item หนึ่งแยกกันนะคะ
ใช่
ตัวนั้นก็เป็นทรงทำงานเหมือนกัน เพราะฉะนั้นกางเกงญี่ปุ่นพี่บอกได้เลยนะคะ ว่าต้องการรุ่นไหนเนาะ มันแยกงานประเภทกันหลายรายการเหมือนกันกางเกงนะคะ
แต่ละป้ายของในโกดังเรานะคะ ลูกค้าแบบสมมติว่าเป็นญี่ปุ่นก็จะมีแบบกางเกงเสื้อเดรสเสื้อยืดกางเกงคือจะคละกันไปเนาะลูกค้างาน Apple ก็จะเหมือนกันนะคะ ทุกๆป้ายเลยจะมีแบบว่างานยิบยิบย่อยๆเนาะลูกค้า
ได้ แยกกางเกงแยกแล้วแยกไปอีกกางเกงแล้วกางเกงขายาวกางเกงสี่ห้าส่วน
นี่จ้า เกงขาสั้นกางเกงฟูลอด
อ่าเอวยืด
ใช่กางเกงกีฬาอย่างเงี้ยลูกค้า
โอ้โห แม่อีกกระดุมหุ้มนะ เพราะนั้นน่ะอยากได้กางเกงประเภทไหน แยกไม่ออกส่งตัวอย่างมาให้น้องๆดูได้นะคะ
แบบอยากได้ประมาณนี้อะไรเงี้ย
Uniqlo เนี่ยเขาโชว์แบรนด์เลยแบรนด์เยอะมาก
ใช่ อยากได้ประมาณไหนส่งให้เราดู เพราะว่าบางทีเนี่ยใช้คำจำกัดความไม่เท่ากัน บางคนบอกว่าพี่อยากได้กางเกงทำงาน พอส่งสแล็กให้ดูเออไม่ใช่พี่อยากได้แบบนี้อ่า เพราะฉะนั้นเอามาให้ดูดีกว่าเนาะ ส่งมาให้ดูดีกว่า เนื้อผ้าแบบไหนที่พี่ต้องการ
นี่เอลสูงนะ
กึ่งกึ่งแบบก็เป็นเวสพอยต์อะไรอย่างเงี้ยลูกค้า
อันนี้เหมือนทรง เหมือนทรงที่น้องใส่รุ่นนี้ ขาแบบนี้ ขากว้างๆ
พี่มาร์ค
Uniqlo นะคะรุ่นนี้ ไซส์ เออ มันดูไซส์ยังไงอะดูไม่เป็นอะ
นี่ไงเขาเขาเหมือนเขาจะมันจะเป็นไซส์ทาบเป็นไซส์แบบ
เนี่ยญี่ปุ่นอะถ้าเป็นบ้านเราอะ เออหนูไม่เข้าใจอะป้ายบางทีอย่างเงี้ยเขาไม่เขียนแบบ S M L อะแต่เขาเขียนเป็นเซน
เนี่ยผู้ชายก็ได้
ค่าว่า เอ็กซ์ แอล อันนี้ผู้ชายก็ใส่ได้พี่ค่ะ ใช่ปะ
ดู
โสใส่โสเดี๋ยวโสใส่ โสใส่ตี
ก็หาอะไรคำเนาะ
เปลี่ยน เออ
Society ก็มา
โสใส่ตี
จากโสนี่คือแบบว่าไทยมากนะ
อะแดปอะแดป
Society ปุ๊บอินเตอร์เลย
นี่ผู้ชายพี่
เออผู้หญิงผู้ชายใส่ได้
ใช่
เป่ายาว
อุ้ยเธอมันเป็นเอวสูง
ผู้ชายก็ใส่ได้
สูงแล้วสูงอีก
แบบตัวมัมอ่ะผู้ชายตัวมัม
ใช่ใช่เออถูกผู้ชายอย่าใช้คำจำกัดความอย่างนั้น แบบลูกลูกสาวเราก็มีเนาะเขาก็ใส่กันนะ
แบบตัวเขาเรียกว่าตัวพ่อหน้าแม่ ลูกค้า Uniqlo อีกแล้ว
โอ้ เฮ้ยสับเยอะ ได้ทุกได้ทุกเพศทุกวัยโอ้สวยนี่คาโก้ค่ะ
ไวมาก ทำไม
อืมใหม่มาก เนี่ยพี่นี่ไม่อยู่ดูเลยพี่นีม สวยมาก แน่ สวย
ลูกค้าสวยมาก
มันดีนะ เพราะว่าจริงๆอ่ะ พื้นที่ที่เราใส่เสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นท่อนบนท่อนล่างอ่ะท่อนล่างควรจะเป็นสีคุมโทนที่มันสามารถแบบ
ใช่เรียบร้อย ดูดี
ให้ตัวท่อนบนอ่ะ เราเด่นมากกว่า เพราะฉะนั้นอ่ะท่อนล่างสีคุมโทนแบบนี้คือดีนะ
งานญี่ปุ่นก็จะเป็นงานโทนแบบสีน้ำตาล
ไปปิดก่อน
น้ำตาลอ่อน สีดำสีเทา
สีรักโลก
อ่าใช่ลูกค้า จะเป็นแบบมินิมอล
คอมเปลู สีแบบว่าดู clean clean มาก
แบบสะอาดอาบน้ำวันละสิบรอบอะ
ๆใช่ ดูแบบ ดูแบบใส่แล้วปุ๊บก็แบบเพิ่งกินซูชิมาเลย เพิ่งกินราเมงมาอะไรอย่างเงี้ยลูกค้า สายแบบว่าโอมากาเสะเนาะ
โอมากาเสะ
เป็นเพื่อนกับอุเซมากุเตะเหมือนกัน
สวยมาก
สวยมาก
เอางั้นเหรอ
ไม่รู้จะเล่นอะไรละ
ลูกค้าดู สวยมาก
สวยๆเลยลูกค้าลูกนี้นะคะ
สวยอะ
เอามาให้ดูเพราะว่าเดี๋ยวนี้ลูกนี้ขายดีมาก
ผ้าดือมาก ผ้าดือ มาก
Daily Cotton ขายดีมาก ผู้ชายก็ขายดีเหมือนกัน แต่จะบอกว่า เป็น item มาแรงนะคะ เป็น item มาแรงที่แบบอยู่ดีๆก็แบบว่าโอ้ยยอดขายพุ่งอ่ะรุ่นเนี้ยลูกค้า
นี่ ขาว
สเปคงานคือนิ่งมากสวยมาก
คือหนูจะบอกว่าพอรีดแล้วอ่ะมันสวยมาก อาจจะมองยากนิดนึงนะคะลูกค้า
ใช่ ลูกค้าจะเห็นขาชัดเจน
ใช่
สวย แล้วบางตัวหนูบอกเลยว่าพี่ผู้ชายก็ใส่ได้ด้วยนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นทรงเอวสูงเยอะอย่างเงี้ย
นี่
พี่ผู้ชายใส่ไปเลย ทรงสวยเนี่ยพี่ผู้ชายก็ใส่ได้ให้น้องใส่
เยอะจำนวนก็คือเยอะมากแม่
นี่ก็เหมือนลินินอันตัวนี้ของ Banana Republic
Banana Republic
พี่ไม่ต้องห่วงนะบางคนแบบว่าโอ๊ยพี่ซื้องานญี่ปุ่นแต่ทำไมมันเป็นของแบรนด์ ยู เอส คืองานอะ คือมันถูกทำทั่วโลกอะแบรนด์ Zara ก็ของ ยู เอส เหมือนกันเนาะเขาก็ทำที่ญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะก็มีขายเหมือนกัน อย่างอันนี้ก็เป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยเห็นไหมนะคะ Banana Republic เนาะ ฝั่งยุโรปเขาก็
งานญี่ปุ่นอ่ะลูกค้าจะเป็นงานที่ลูกค้ารู้ว่าแบบว่าแบรนด์เยอะเนาะพวกแบรนด์แบรนด์
เสื้อผ้ามันขาย แบรนด์เยอะอันนี้ไม่แขวนแล้วกันเนาะ แบรนด์เยอะผ้าดี
ใช่ค่ะคุณภาพดี
cutting สวยใช่ใครชอบคุณภาพแบบว่า
คัดเกรดอ่ะลูกค้า
อืมต้องเล่นญี่ปุ่น
มึงตรงมันสุหลัง
เออขากระบอกบักกี้ลูกค้า
ดูดิสวยมาก
สวยสะอาดด้วยญี่ปุ่นหอมด้วยเที่ยวไปพี่ไม่ต้องซักเลยนะ
รีด
รีดอย่างเดียว แล้วลูกค้าจะคิดว่าเราอ่ะ ซักมาเพราะว่ามันหอมมาก
มันมีกลิ่นแบบเฉพาะจริงๆลูกค้าสำหรับ
คือกินเปิดปุ๊บ
กระสอบญี่ปุ่น
ให้เราเดาเลยนะว่าของอะไรอ่ะเรารู้เลยว่ากระสอบญี่ปุ่นเปิดมาเป็นกระสอบญี่ปุ่นแน่นอน
รู้ ญี่ปุ่นใช่ แล้วเป็นทุกลูกด้วยนะลูกค้
ใช่ แล้วไม่ใช่กางเกงกลิ่นนี้กระโปรงกลิ่นนี้นะกลิ่นเดียวกันทั้งหมด
ที่อยู่
โรงงานเขาฉีดน้ำหอมปะวะ
ที่อยู่จ้ะ
ลูกกูว่าแล้วพูดมาจบไลฟ์
ไม่เปิดไมค์
ไม่ได้เปิดไมค์
จะหมดพอดีเลยลูกเหลือสองตัวสุดท้ายเอาคาโก้ค่ะ
ใช่ จริงสองคน
แล้วพี่เปิดไหม
นี่จ้าลูกค้าจ๋า
อย่าว่าจ้ะลูก แม่ได้ยินหนูว่าพูดเหรอเนี่ยหนูไม่ได้เปิดมา
ลูกค้าจ๋าอันนี้นะคะเป็นกางเกงคัตตันนะคะลูกค้าของผู้หญิงนะคะลูกค้าจากราคา สามพัน นะลูกค้าลูกรีวิวเหลือ สองพันแปดร้อย นะคะสีงดงามสวยงามมาก
เธอเธอไม่ต้องกลัวเพราะอะไรตูดก็ไม่เสียบ
อ้าว <laughs> ไปกันหมดแล้วตอนนี้
ไม่ไม่เปิดตูดไม่เสียบคืออะไรวะ
ลูกค้าหนูไม่รู้
เนี่ยมีคาโก้ให้ลูกค้าเล่นสวยมากนะทรงสวยๆทั้งนั้นเลยลูกค้าตัวนี้บอกเลยว่ายอดฮิตมากเป็นน้อง item ที่มาแรงแซงทางโค้งนะคะน้องเป็นของผู้หญิงนะแต่ว่าบางตัวพี่ผู้ชายใส่ได้เลยนะคะโดยเพราะโดยเฉพาะพี่ๆสามจังหวัดสั่งกันเยอะมากนะคะพี่ๆชาวใต้เนาะ สวยมากซื้อสองลดสามร้อยนะคะใครรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยค่ะรุ่นนี้มีติดคาโก้ให้พี่ๆเล่นด้วยสวยๆเลยค่ะ แบรนด์อิสบึมฮึมแน่นอน